และนี่คือคลองไส้ไก่นะครับที่ผมได้ทำการขุดเอาไว้ ก็อาจจะเป็นพื้นที่เดิมจากคลิปที่แล้วที่ผมได้อัดเอาไว้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ผมต้องการที่จะเก็บกักน้ำ ขอโทษนะครับ ที่ตกจากหลังคาเนี้ยลงมา ถ้าเราไม่ทำคลองไส้ไก่เนี่ย น้ำก็จะไหลลงคลองใหญ่ตรงนู้น นะครับ โดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะจัดการบริหารน้ำเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมก็เลยขุดคลองไส้ไก่เส้นนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่ตอนเนี้ย ผมก็ใช้วิธีการเปิดน้ำนะครับ เมื่อฝนไม่ตกเนี่ยผมก็เปิดน้ำใส่เลย แล้วเราก็จะไม่ต้อง ลำบากในการรดน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะเนี่ยจะไหลไป เห็นไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รอยน้ำเห็นไหมครับ เมื่อเรามีคลองไส้ไก่เนี่ยความชุ่มชื้นก็จะเกิดขึ้นบริเวณพื้นดินของสวนเราเห็นไหมครับ ก็จะเกิดการกระจายความชุ่มชื้นไปนู่นเลย ตามไปเลยครับ เนี่ยผมก็จะขุดแนวเนี้ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนว หลังคาเมื่อฝนตกลงมานะครับ ก็จะตกลงคลองไส้ไก่ของเรา อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดิมที่ผมได้ถ่ายเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้ว แต่วันนี้ผมได้มีการทำเพิ่มเติมขึ้นมา เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำเส้นนี้ไว้นะครับ แล้วก็จะไปลงในส่วนของคลองไส้ไก่อีกหนึ่งคลองที่บริเวณ ป่ากล้วยตรงนู้น แต่วันนี้ผมได้ทำเพิ่มเติมก็คือนี่ครับ มีการเลี้ยวขวา อ้อมต้น กล้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วย โอนิกาวะ นี่นะครับ ก็เลี้ยว ตรงนี้ แล้ววันนี้ผมก็เอาเลมอนมาลงไว้หนึ่งต้นเนี่ยครับ มันก็จะเลี้ยวแบบนี้ ปึ๊บชุบ นี่ แล้วผมก็ขุดอีกหนึ่งเส้น ตรงนี้ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เนิน แล้วก็ ถ้าเราไม่ขุดคลองไส้ไก่เนี่ย ดินตรงนี้จะเป็นดินแข็งที่เขาไม่มีความชุ่มชื้นเลย เพราะว่าน้ำไปไม่ถึง เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมได้ทำการขุดอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นเส้นนี้ นี่เลย เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นเส้นริมนะครับ เป็นเส้นริมที่ผมขุดเอาไว้ เดี๋ยวคันตรงเนี้ยผมก็จะทำการปลูกอะไรก็ได้น่าจะเป็นผักสวนครัวหรือจะเป็น ต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่ตรงคันตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้มันสวยๆ เห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลไป อันนี้ผมเอาสับปะรดมาปลูกเอาไว้ เห็นไหมครับ ไปเลย เนี่ย เมื่อเราทำคลองไส้ไก่บริเวณตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยก็คือเป็นดินที่แข็งมาก ถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ยขุดจอบกระเด้งเลยครับ ผมก็ค่อยๆขุดไปโดยใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวเลี้ยงให้ดินอ่อนลง แล้วเราก็ทำการขุดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เนี่ย พอเรามีคลองไส้ไก่เนี่ยดินตรงเนี้ยเขาจะเกิดความชุ่มชื้นและดินเขาจะอ่อนลง บวกกับต้นไม้ที่เราปลูกบริเวณเนี้ยเขาก็จะได้ความชุ่มชื้นจาก น้ำสายนี้ด้วยนะครับไป นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าเราเปิดน้ำใส่ที่เดียวเนี่ย เราไม่ต้องไปรดให้เหนื่อยนะครับเนี่ยมันก็ไหลของมันเอง นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็ขุดเป็นหลุมขนมครกเล็กๆเพื่อเป็นการเก็บกักน้ำเอาไว้ก่อน นะครับก่อนที่เขาจะไหลลงไปใน คลองไส้ไก่ คลองที่2ด้านล่างนะครับตรงเนี้ย ขุดหลุมขนมครกตรงนี้ให้ลึกเพื่ออะไรเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ให้เยอะนะครับตรงเนี้ย แล้วมันก็จะกระจายความชุ่มชื้นโดยรอบบริเวณตรงนี้เลย เสร็จแล้วเมื่อเต็มหลุมขนมครกตรงเนี้ย มันถึงจะล้นออก บริเวณตรงนี้ แล้วก็ลง คลองไส้ไก่บริเวณ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แค่นี้เองครับ พื้นที่เราก็จะเกิดความชุ่มชื้นบริเวณแปลงเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย จะเป็นคลองที่2แล้วก็จะมีเจาะตรงนู้นออกไป ไหลคลองที่3เนี่ยนะครับมาดูตรงนี้ เห็นครับพอไหลมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะเกิดความชุ่มชื้น อันนี้ที่ผมเพิ่งลงใหม่ก็คือ ในเมื่อกล้วยเขาโตแล้วเนี่ยผมก็เลยเอา อันนี้จะเป็น เงาะนะครับเนี่ย ก็น้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเงาะก็จะได้อานิสงส์ของความชุ่มชื้นตรงนี้นะครับก็จะทำให้ดินตรงนี้ มีแร่ธาตุอาหารแล้วก็มีความ ชุ่มชื้นนะครับทำให้ดินอ่อนตัวแล้วก็ต้นไม้เนี่ยได้สามารถที่จะหากิน ได้จากสารอาหารนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเทใส่ลงไปในน้ำเลยนะครับ มันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุด นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อให้ทุกคนเห็นว่าการกระจายความชุ่มชื้นด้วยการทำคลองไส้ไก่เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลง แล้วก็สามารถที่จะทำให้ดินของเราที่แข็งเนี่ยกลับมามีความชุ่มชื้นกลับมีความอ่อนสามารถที่จะขุดหรือปลูกอะไรก็ได้นะครับง่ายขึ้น เห็นไหมครับลงมือทำคือคำตอบคือ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านนั้น มาทำอะไรเพิ่มเติมก็คอยติดตามชมนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ